สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีเปิดภาพมากับบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องยามแลงๆข้าวก็เริ่มกลมแล้วพี่น้องเริ่มกลมเริ่มมานแล้ว ไร่นี้ก็แต่เก่าน่ะงามแท้เดะแต่ละปีแต่ว่าปีนี้น่ะบ่งามปานใด นี่ แต่ว่าในหนองเนี่ยบ่เคยดำจักเทื่อ ปีนี้ก็เลยลองมาดำเบิ่งพี่น้อง ดำเบิ่งอันนี้ก็เอาจอกมาปล่อยให้อั่นให้ให้หอย หอยมักกินนะ เลยมาปล่อยเบิ่ง เบิ่งในหนองพี่น้องงามเดะ เสียงแซวแซวอยู่ทางนั้น กำลังเอางัวเข้าคอก นี่ เข้าป๊อดโตพี่น้อง กลมมาแล้วบ่ได้คิดว่ามันสิงามปานนี้เดะสิดำนะก็ได้ บ่ได้เพิ่นว่างามอีหลี โถ่ แหะยังนอนดีโดเนาะหึ
สบายดีปะลุงมากันแล้วจ้ะปะลุงบ๊ายบาย
เจเลยไปใส่เจเลยอะ
ไปเลยไปของเงินนั้น
รถอัน ใส่กระถางดำ
ไม่ขึ้นมา
แกน้ำให้งัวอันนี้นะ ไป
บ๊ายบาย วันวัน วันศุกร์ก็ลุงจะได้เจอได้จ้ะลุง
บ่ได้เจอง่ายๆเด้อบัดนี้ เจอยากเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย วันบัดนี้สิได้เจอน้องหลีดยากส่ำดาราอั่น ดังพู้นแหล้วเพื่อสิมาได้เดะ เพราะนางไปโรงเรียน เอางัวเข้าคอกเข้าหลักล่ะ ก่อนน้องหลีดจะกลับก็สิแบ่งอิหยังให้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
แบ่งให้นางมาม่า เอิ้นมาม่าบ่
น่าเห็นนางพี่เหรอ
น้ำเพิ่นหยังก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
แม่นเพราะว่าน้องหลีเขาเฮียนมืออื่นพี่น้องเอ้ย
วันศุกร์พุ่นแหละสิได้เห็นนาง
เดี๋ยวสิแบ่งให้น้องอีก
แต่ก็แต่ละแต่ละอันนั้น
บ่แม่นอันตัวนี้ ตัวสองร้อยพู้น
นี่ก็เงินนะคือกันเนาะของน้องหลี ไว้อัน ตุกคิด อันนี้ของป้าแพน ป้าแพนฝากมาให้
แฟนฝากเงินมาเมื่อวานนี้ซะโอ้ยสองร้อยบาท
นี่เป็นว่าให้ซื้อแตงโมนำแต่ว่าแตงโมเบิดอยู่ห้านบ่มี
แม่น
ก็เอาไว้ซะก่อนสิซื้อหยังก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่า
ร้อยร้อยหนึ่งนะเพิ่นไว้ซื้อแตงโมเพิ่นน่ะ
ร้อยหนึ่งนะ ค่าแตงโมอันนี้นะคนละห้าสิบบาทกับน้องเนย
ปันครึ่งกันแบ่งครึ่งกันคนละห้าสิบ
นี่ น้องเลยก็มาแรงหมดแหละน้องเลย <laughs> น้องเลยก็มาแรงหมดเลยพี่น้องจะให้นั่งไปหาแม่นั่ง ก็จะให้คนละห้าสิบบาท
เอาเอาว่าเขาของแล้วแล้ว แลนไปห้างเออแลนไปหาแม่บ่ เออ
นั่นแหละเอา
มาได้หอยเฮ้ย
แบ่งกัน ยังให้นาง นางก็จะได้กลับบ้าน
แบ่ง ขนมกับมาม่าอะไรพี่น้องที่ป้าซูฝากมาให้ แบ่งกันกิน เขาโรงเรียน วันศุกร์พู้นแหล้วเนาะ สองสี่ห้า หก
โอ้
เจ็ด
ย
สองสี่หกเจ็ด
ให้สิบห่อ
แปด สิบ
พอออกมาก็มากินอยู่อยู่นี้ ครับสำหรับเฮาก็บ่ได้ค่อยมักกินปานใดดอก แต่สิมีแต่น้องหลีกับน้องเนยแล้วก็แบ่งให้น้องมินนี่นำ
แม่น อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบ่
อืมเตรียมน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่ป้าซูฝากมาให้
แบ่งให้นางเมื่อต้ม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้าชู
ขอบคุณป้าแพนนำ
ขอบคุณดาวเฮืองน้ำเด้อจ้าไปเออป้าแพนหายป้าแพนอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าป้าแพน ให้ป้าแพนร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
อ่า
ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อจ้าป้าแพน
เด้อ ขอบคุณป้าแพนหลายๆขอบคุณป้าสู้หลายๆเด้อฝากของมาให้นี่น้องดิ
นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้าชู
เอาเมื่อบ้าน อ่ะ
อืมจ้าป้าชู
เมื่อไว้ต้มไปโรงเรียนไปแต่เช้าพอ
เอาเมื่อต้มกิน
จะต้มกิน
กะทิเหลือก็เอาไว้ให้ แบ่งและไว้กินอยู่เที่ยงหน้าน้ำพี่น้องเลย
นี่ก็เงินคนละห้าสิบบาทที่ใช้คนละห้าสิบบาทที่จะได้จะสิได้ห้าสิบบาท
นั่นกี่เท่าไรนั่นสิแจกให้นะหกสิบเนาะ
ห้าสิบบาทคู่มือนี่ก็ มันก็ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย สามสิบพันเลยได้
หาเอาเงินก่อน
คันอยู่ในเรทสามสิบพันนี่ครับ โธ่ ก็มาไกลแหละพี่น้องเอ้ย มาไกลหลายแล้ว
อืม
ช่วง เงินที่คงโตแล้วก็แข็งค่านะอยู่ประมาณ แต่ก่อนน่ะเศร้าหาเศร้าหาพันต่อร้อยหนึ่งนะแบบแสนหนึ่งต่อสี่ร้อยนะ โอ้พี่น้อง ที่ว่าสุดยอดเลย แต่ว่าคุมื้อนี่ปะโต เงินแสนบาทไปแลกนี่ได้
น้องหลีกับใส่ประหยัดประหยัดเด้อว่าไปโรงเรียน
หกสิบล้าน ไปโรงเรียนนั่นแหละ ซื้ออยู่ซื้อกินก็ บ่ให้ฟุ่มเฟือยซื้อประหยัดประหยัดเอา
อ้าวห้าสิบบาทบอกป้าลุงเมื่อก่อนเด้อป้าลุง
งานกันได้จ้ะปะลุงบ๊ายบายวันศุกร์เจอกันได้จ้ะปะลุง
จ้า จ้าตั้งใจเรียนเด้ออ้าวอันนี้เงินห้าสิบบาทแตกเป็นเงินกีบบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า จ้า ขอบคุณได้จ้ะป้าแพน
จ้า
ชิแม่ปะเลยได้จ้ะปะลุงบ๊ายบาย
อ่าก่อนหน่อย
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้าบ๊ายบาย
ให้เรียน
พ้อกันใหม่น้องหลี
เฮาได้จ้ะ
เฮาก็ยังอยู่นี่คือเก่า
ยังอยู่ค่ะบ๊ายบาย
แม่บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊าย
บาย
จ้า
บายบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายเด้อแม่เท้า จะมาอยู่ใช่
เอากำลังมาเลยเมื่อเมื่อคำละ
บ๊ายบายเด้อ
ควันยังอุกเหงาควันเตาบ่
คนเจ้าพอจูดพี่น้องเลย เดี๋ยวน้องเนยก็ถึงขึ้นมาพอแล้วจะหายเพิ่นเพิ่นยังบ่ฮู้ดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นต้องขึ้นมาแน่นอนเพราะว่ามีขนมอยู่เที่ยง
เรื่องมันทำเด็กเรา
อ่ะดูดีๆ อันนี้ว่าเว่าเว่ากับป้าแพนบอกไล่บอกบอกป้าแพนว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวไว้ซื้อแตงไทยไว้มาอัน เห็ดหวาน ถ้าบ่มีหมกโมเนาะถ้ามีหมกโมก็ซื้อหมกโมถ้ามีแตงไทยก็ซื้อแตงไทยมาเห็ดหวานกิน วันอาทิตย์สิพา
เพราะว่า
เด็กๆไปยังตลาดนัดบ้านนาห้อยปัง เนี่ยทำไมก็มาแล้วเมื่อ
วันอาทิตย์หน้าแต่ว่าอาทิตย์นี้ไม่ทันแล้ว
ที่นี่บ่ทันที่นี่ไปหาเฮ็ดแต่ว่า
ย่างบ่ทันแล้ว
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ ก็
บ๊ายบาย
เป็นมื้ออื่นเช้าหรือว่าเปิดเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละสิแบ่งให้มินนี่อันนี้ก็มันค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น มันยังไม่ทำแล้ว
ค่ำแล้ว ก็เฮาก็สิลองซิมเบิ่งนี่แหละ
ตะแรง
น้ำใส
ตอนคำๆอยากหูคือกันนะว่ามันเป็นอะไรลองแบบซองซองแบบเฮาสิลอง
บ๊ายบายชุบเจอกัน
เพราะว่าป้า
จ้าบ๊ายบาย
ป้าซูเพิ่นก็เห็นนั่นน้องน้ำมักกินนะนะมักกิน
กินเสร็จ
เอาหยังตอดกันนะ
แม่จะเอายังมาปลูกแม่
เจ๊ พอน้ำต่อ
จะอ่อยเอายังมา
มันพอมานั่งไปชวน
เออถ้าหอมละลายแล้วก็บอกอยู่
ผักแพรวแม่บ่น่ะ
แค่นี้ครับชวนคนแน่
เออ
ไปปลูกใช่เหรอ
กับบัวแน่
จักเฮาจะไปปลูก
พวกโคตรมันเก่าเด้นี่นะนี่มองนะ
โอ้มันจินจีมันพอบ่งาม
มันบ่งาม
ปลูกได้ค่ะ
ปลูกไว้แล้วบอนบอนเพื่องอะไร
ปลูกรถ
นี่คันปลูกในบ่งเฟือง
แล้วพวกโคตรนะเขาจะปลูกรถปลูก
แม่น
บ่เราปลูกเราต้องคูนขึ้นเป็นนูนแล้วเราจั่งปลูกใส่
ปลูกมาให้
เนาะ
อันนั้นนะพักบัวเนี่ย
เออ นี่นี่บ่งเฟืองนี่
ไปะลงไปปลูกค่ะ
จะไปปีปลูกผักพี่น้องเอ้ย
แม่ยาก็กลับบ้านน้องดีก็กลับบ้านแล้วพี่น้องน้องดีขี่ก่อนแม่ยาขี่ตามหลัง สิ่งได้เพิ่นทางแห้งได้ใครแน่พี่น้องบ่ได้เมื่อส่ง แล้วบัดนี้เพิ่นขี่เองเพิ่น ย่ำออกมาก็ออกมาเองบัดนี้ น้องอันนี้เขากับ หลายๆคนก็บ่แนะนำให้ปลูกเพิ่นว่า มันสิเฮ็ดให้น้ำเสียเพิ่นว่า เดี๋ยวลองปลูกเบิ่งบ่มันติดบ่ถ้ามันเท่าสิปลูกนิดหน่อยเอาดอกปลูกบ่หลายพี่น้อง นี่ ขับมาแล้วก็เป็ดไก่ก็แซวแซวอยู่ บ่ได้ไปปลูกหอม พอน้องหลีดอัน เอามา ใหญ่ขึ้นนับมือ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก จำนวนขึ้นมาดอกนางเอกเพิ่นก็ได้ ลงไปหาแม่ มือก็ไปโรงเรียน มือก็เป็นมือเปิดแท้ๆเนาะ แต่ว่าโรงเรียนน้องหลีดเพิ่นก็เริ่มเปิดแล้วล่ะ เปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะเพิ่นก็เริ่มเรียนมาเลย ใจน้ำมาอือบ่อยติ โอ้ตะเวนไก่สีตกดินเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแรงดีสุดๆเลยนี่บ่ดาวกำลังปลูกหอม คูนไว้แล้วปลูก ก็คือบ่ใหญ่หอมบัวมาเนาะ โอ้ยคิดเห็นอันช่วงอ่ะเด้เนาะช่วงเขาตกกานะ เฮ็ดเฟืองออกป๊าดเถอะเป็นฟาร์มเลย ออกก็ออกหลายโพด
งามนี่คันได้เกาะกันแล้วก็บ่คือจังออก
หึ
คันได้เกาะกันแล้วกูได้จังออกได้เกี่ยวกันเป็นอีหยัง
ผักหอมยังไง หอมบัว กับหอมอันนี้เราเอาแต่ห้าวนี่แหละไปปลูก เดี๋ยวย่างของเราของห้าวตาย
ที่แรกเขาก็เอาน้ำเหล้านะมาปลูกนี่ มันงามมัน ของเราตายอยู่แล้วก็เอาอันนี้ไปปลูกพุทธมันบัดนี้มันของตายเราไปเอาน้ำมาปลูกผี
อ่า <laughs> ลูกชายไปกัน
จะสร้างเลย
พักอันแพ้วน้ำแล้วก็พักหอมบัว หอมเสริมขน
กินไปนี่มันงามเลย
อืมถ้าเบิ่งโลดนี่มันแตกเนี่ยโอ้ย งามพอได้ใส่รับ เท่าเนาะ
ไปอ่ะ
ใหม่ก็เห็นเมื่อวานยังน้อยไปแล้วก็แขนยาวขึ้นมา แตกอยู่ในก็แตกคือกัน ลำมันก็ได้นี่ปลูกได้คือกันนี่พี่น้องแบบนี้ นี่ หากมันนี่ เอาไปปลูก ตัด แม่นเบิดนี่ปลูกได้เบิดนี่ หากขาวๆมันนะ จากมือก็จะสิตัดไปให้ยาดำปลูก โอ้ แสงแดดนั่นอ่อนยาม ยามมือแรง ท้องฟ้าก็สีลายๆอยู่ทั้งขอกงัว ว้าวทั้งเป็ดทั้งไก่ สิซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาติดอีกพี่น้องอันหนึ่ง ติดแคมน้องคิดว่า ถ้าสิกินข้าวแล้วก่อนสิขึ้นไปนอน อีบุดนนี่ก็ได้ค้างเพื่อแล้วนี่เขาออกเขาอะนะ
ไปเอามากินข้าวเถอะมา
สิได้ค้างไว้เพราะสั่นน่ะเขาบ่ได้ยัง ยองมุนเบิด ทั้งเขา หน้าที่ติดกันเขาก็ต้องให้ค้างแล้ว ตอนนี้ก็ยังปล่อยเพิ่นอยู่ ค้างก็สิได้เห็ดขอกไก่อีกแล้วนี่ สิได้เก็บใหม่ไว้ดีๆพี่น้องว่ะเห็ดบอนทางยาง โผล หลายๆคนก็คอมเมนต์บอกว่านี่เนาะห้องน้ำไก่แม่นอยู่พี่น้องมันได้เห็ดแล้วแหละเด้ เห็ดพิษแต่แรกเนาะ มันได้เห็ดไก่แต่แรกเลย บัดนี้ฮะคันเฮาได้ปลูกบ้านสร้างบ้านก็สิเฮ็ดใกล้ๆบ่บ่เฮ็ดไกล อันยามกลางคืนก็หวย ไฟสายแล้วก็เปิด ถ้าแม่นมีไฟโซลาร์เซลล์บอลตรงกลางนี่ก็สิหุ่งแน่เพราะว่ามันซอง ตัวนี้ก็ซองไปพุ่นซองเบิ่งรถจักรว่าเฮา ใส่รถจักร
หาโคเป็ดบ่ฮะ
ไต่ให้รถจักร
มันชื่อนะ
<laughs> ให้
หากบหา
ให้มาหน่อย
ดึงก็ดึง ไม่ใช่เจ็บเลย
<laughs>
ว่า
โอ้ยถึงหายซ้ำ
เขากินข้าวเขาบ่ดึงหางเขาอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าปาลุง สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วสำบายดี